พี่จิตใจทำด้วยเลยวะคิดถึงคนอื่นไม่นิสัยเสียที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเกินไปแล้วนะไอ้ซันฮะมันจะอะไรกันนักหนาเรื่องของกินเนี่ยฮะแค่เค้กชิ้นเดียวด่าฉันขนาดนี้เลยหรือไง
พี่ทำอะไรนะไม่เคยคิดถึงจิตใจคนอื่นด้วยซ้ำ
อะ
ไปตายอดตายอยากจากไหนมาคะเนี่ยไม่ได้กินข้าวเย็นหรือไง
กินซุปไปพี่แต่ไม่อยู่ท้อง
โอ้ยกินซุปตอนเย็นมันจะอยู่ท้องอะไรคะกินซุปอะไรไปอ่ะ
ซุปหน่อไม้กับข้าวเหนียวอีก2 กระติบ
กินเยอะขนาดนั้นแล้วยังไม่อิ่มเนี่ยนะคะปอบสิงแล้วมั้งเนี่ย
เอานี่ด่าฮะ
กินไปกินไป
เอาไป
ไม่เอา
ทุย
เอาน้องซันลงมาทำไมคะหายดีแล้วเหรอ
ก็ดีขึ้นแล้วพี่
รอไหนดูดิ โอ้ตัวก็ไม่ร้อนแล้วน่าจะหายแล้วล่ะ แต่พี่เนี่ยรู้สึกแบบครั่นเนื้อครั่นตัวไงก็ไม่รู้อะเหมือนจะไม่สบายอะ
เฮ้ย
เฮ้ยงั้นพี่ลองแปะเจลลดไข้ดู
โอ้ยแกล้งพี่ได้ขนาดเนี้ยหายดีจริงๆแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ยมันกลัวกาวมันไม่แน่นเฉยๆ
จะกินอะไรไหมเดี๋ยวโทรสั่งให้เอาไหม
ไม่เป็นไรเลยพี่ เพราะว่าผมเนี่ยเก็บเค้กพรีเมียมมาไว้แล้วตอนไม่สบายเนี่ยผมไม่กล้ากินเพราะผมกลัวลิ้นผมเนี่ยรับรสยังไม่เต็มที่ ตอนนี้แหละ ถึงเวลาของมันแล้ว
ถ้าจะตัดเต็ม <laughs> อะไรอ่ะ มีชีสด้วยเหรอ
ไม่มี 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 ไม่มี
เป็นไรคะน้องซันไม่มีอะไรคะ
เค้กผมไม่ได้พี่หายไปทั้งก้อนเลยเนี่ยพี่เห็นไหม
ไม่เห็นนะตอนมาหยิบน้ำก็ไม่เห็นมีเค้กสักก้อนอ่ะ
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไงอ่ะก็ ผมเป็นคนแช่เองกับมือเลยอ่ะแล้วพี่รู้ไหมว่าร้านเนี้ยเนี่ยเค้กเขาสั่งยากมากเลยนะผมออเดอร์ล่วงหน้าไปเป็นเดือนเลยไอ้เค้กมะพร้าวเนี่ย
จะหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยซัน
ฮะ
เค้กมะพร้าวเหรอ
เออ
ที่บนกล่องเนี่ยจะมีรูปลิงถือลูกมะพร้าวฮะ
ใช่พี่เห็นเหรอ
เห็น
อยู่ไหนอะ
ก็ฉันนี่แหละกิน
ฮะพี่กินไป หมดก้อนเลยนะ
คือ ไม่ใช่คือ
ไม่ใช่ผมถามจริง
ไอ้ซัน
พี่ทำได้ยังไงไม่ต้องพูดเลยพี่ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะคนอย่างพี่เนี่ยหลายรอบแล้วพี่รู้ไหมว่าเค้กมะพร้าวก้อนเนี่ยผมอยากกินขนาดไหนตอนผมนอนไม่สบายนะผมนอนเพ้อถึงเค้กมะพร้าวเค้กมะพร้าวเนี่ยพอผมหายดีผมก็จะมากินแล้วผมไม่ได้กินเนี่ยนะพี่จิตใจทำด้วยเลยวะคิดถึงคนอื่นไม่นิสัยเสียที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเกินไปแล้วนะไอ้ซันฮะมันจะอะไรกันนักหนาเรื่องของกินเนี่ยฮะแค่เค้กชิ้นเดียวด่าฉันขนาดนี้เลยหรือไง
พี่ทำอะไรนะไม่เคยคิดถึงจิตใจคนอื่นด้วยซ้ำ
อะ
นิสัยวะ
ไอ้ซัน
เค้กมะพร้าวทำล้าวฉานแล้ว